นี่ชื่ออะไรครับ
เบเลียว
ติ๊ก
ติ๊กตัก
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เอ็มเพอเรอร์ นิโทรา ลาดา
เฮ้ย
มนุษย์ตาบาบาลูน
เฮ้ย
บาอูตัน ฮิปโปลิโต
เฮ้ย
เมทรอน ออฟิลัส
อ๋อ
เอเลคิ
เฮ้ย
กินโจ เซตอน
เฮ้ย
ไทแลนด์ อามามิเกะคุโระ
เฮ้ยยาวอ่ะ
โนวา ไฮเพอร์เซตอน
เฮ้ย
แบ็คคิง เบมซา
เฮ้ย
เบมล่า
เฮ้ยเก่งว่ะ
แกนคิว โกโมล่า กอซ่า ซาลามันดา
เฮ้ย
ทวินเทล
อุ้ย
บาดอน
เก่งมากอะ
ปิงอน มีคอส
เฮ้ย
เรดคิง
เฮ้ย
แอลเลอร์
เฮ้ยแม่ไม่รู้จักเลย
อาโมสดาร์กแน
อะไรนะ
เดเฟเซอร์
โห
เดแลม
เฮ้ย
เกรันดา โกแซม
เฮ้ยตัวนี้อะไรอะ ฮาเนจิโร่
ฮาเนจิโร่
อ๋อตัวนี้ไม่รู้จัก
ฮาเนจิโร่
เอิ่มอะไร
คิง
อะไรนะ
คิง
จำไม่ได้
ไกอา
ภาคไก่อา
คิงออฟ
คิงออฟมอน
เอ้ยเก่งว่ะ
บาซิลิส
ซาคิว
ซากุระ
อืม
เนลองกา
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
เทสดอน ลูนาติ
หมดแล้ว
เฮ้ยเก่งว่ะ สุดยอด